คุณรู้ไหมว่าโควิดครั้งนี้ทำให้สมุทรสาครสูญเสียไปเท่าไหร่ หอการค้าสมุทรสาครประเมินตัวเลขและคาดการณ์มูลค่าความเสียหายภายใน สิบห้า วันนี้ไว้ว่าสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท จากความคึกคักของตลาดที่ส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศไทย สร้าง จี ดี พี ให้การส่งออกของประเทศอยู่ในแถวหน้า เป็นแหล่งวัตถุดิบหลักของประเทศและของโลก เพียงแค่หนึ่งวันผ่านไปสภาพเศรษฐกิจพลิกผัน จากเมืองส่งออกอาหารทะเลและฐานผลิตอาหารแช่แข็ง กลับกลายเป็นเมืองร้าง ไร้ผู้คน
ผมย้ำอีกครั้งว่า covid สิบเก้า เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการหรืออาการน้อย มีที่หนักๆมากๆอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ไอ้หนักสุดๆไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็ไปเรื่องนึง แต่ต้องการให้รู้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่มี covid สิบเก้า อยู่ในตัว
แต่โควิดสามารถป้องกันได้ด้วยการสวมใส่แมส หมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง รับประทานอาหารปรุงสุก กินร้อน ช้อนกลางส่วนตัว คุณรู้หรือไม่ ความเชื่อผิดๆสร้างความเสียใจให้คนบ้านผมเท่าไหร่ สินค้าทะเลบ้านผมปลอดภัยนะครับ เพียงแค่คุณปรุงสุกก็ปลอดเชื้อโควิดแล้ว อย่ารังเกียจคนหรือสินค้าจากบ้านผมเลยนะครับ ที่ผ่านมาพวกคุณก็รู้ว่าบ้านผมเป็นครัวของประเทศไม่ใช่หรือ ทุกวันนี้พวกผมต่อสู้กันแบบสุดกำลัง ไม่ใช่เพื่อใคร ก็เพื่อพวกเราทุกคน ช่วยกันเถอะครับ อย่าทอดทิ้งกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพลังที่จะผลักดันให้เรามีแรงต่อสู้ และก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ โควิดป้องกันได้ สมุทรสาครเข้มแข็ง เราจะผ่านมันไปด้วยกัน